ในโลกที่มีประชากรกว่า 8,000 ล้านคน มีเพียง 12% เท่านั้นที่ถนัดซ้าย พวกเขาคือกลุ่มคนพิเศษที่มีความโดดเด่น แตกต่าง และอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคมากกว่าคนถนัดขวา และวันนี้เราจะพาไปชม 10 เรื่องจริงของคนถนัดซ้ายที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรื่องที่ 1 คนถนัดซ้ายสามารถใช้มือได้ทั้งสองข้าง สิ่งอำนวยความสะดวกและผลิตภัณฑ์เกือบทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวา ซึ่งสร้างความยากลำบากให้กับคนถนัดซ้ายในการใช้งาน ส่งผลให้พวกเขาต้องฝึกใช้มือที่ไม่ถนัดอยู่บ่อยครั้ง โดยทั่วไปแล้ว คนที่ถนัดซ้ายจะพัฒนาทักษะการใช้มือทั้งสองข้างได้ดีกว่าคนถนัดขวา กลายเป็น ambidextrous หมายความว่าพวกเขาสามารถใช้งานมือทั้งสองข้างได้อย่างคล่องแคล่วไม่ต่างกัน อย่างไรก็ตาม การเป็น ambidextrous ไม่ได้หมายความว่าคนถนัดซ้ายจะใช้มือทั้งสองข้างได้อย่างเท่าเทียมกันเสมอไป พวกเขายังมีมือข้างที่ถนัดมากกว่าอยู่ดี เพียงแต่สามารถใช้งานมืออีกข้างได้อย่างคล่องแคล่วมากกว่าคนถนัดขวา ดังนั้นการเป็น ambidextrous จึงเป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนถนัดซ้าย แม้ว่าจะต้องเผชิญความท้าทายจากการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวาก็ตาม เรื่องที่ 2 คนถนัดซ้ายได้เปรียบในการเล่นกีฬา กีฬาส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อคนถนัดซ้ายโดยเฉพาะ แต่คนถนัดซ้ายอาจได้เปรียบในกีฬาบางประเภท โดยเฉพาะกีฬาที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็ว ตัวอย่างเช่น มวย นักมวยถนัดซ้ายมีหมัดซ้ายที่รวดเร็วและทรงพลัง ซึ่งยากต่อการป้องกันสำหรับนักมวยถนัดขวา เทนนิส นักเทนนิสถนัดซ้ายสามารถเสิร์ฟลูกที่มุมที่ยากต่อการรับสำหรับนักเทนนิสถนัดขวาได้ เหตุผลที่คนถนัดซ้ายอาจได้เปรียบ เช่น ความคุ้นเคย ผู้เล่นส่วนใหญ่ถนัดขวา ดังนั้นพวกเขาจึงคุ้นเคยกับการเล่นกับผู้เล่นถนัดขวา มุมมอง มุมมองของคนถนัดซ้ายอาจแตกต่างจากคนถนัดขวา ความแปลกใหม่ ผู้เล่นถนัดขวาอาจไม่คุ้นเคยกับการเล่นกับผู้เล่นถนัดซ้าย อย่างไรก็ตาม ทักษะและประสบการณ์ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการเล่นกีฬา คนถนัดขวาก็ประสบความสำเร็จในกีฬาเหล่านี้ได้เช่นกัน เรื่องที่ 3 คนถนัดซ้ายมีอัตราการฟื้นตัวที่เร็วมาก จากงานวิจัยพบว่าผู้ที่ถนัดซ้ายมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้เร็วมากกว่าเมื่อได้รับบาดเจ็บทางระบบประสาท เมื่อเทียบกับผู้ที่ถนัดขวา สาเหตุหลักๆ มาจากหน้าที่ของสมองซีกซ้ายที่เกี่ยวข้องกับภาษาและทักษะการพูด สมองซีกซ้ายควบคุมภาษาและทักษะการพูด ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายฝั่งขวา ควบคุมการคิดวิเคราะห์ และควบคุมตรรกะและคณิตศาสตร์ สมองซีกขวา ควบคุมการรับรู้ ควบคุมการจดจำภาพ ควบคุมอารมณ์ และควบคุมความคิดสร้างสรรค์ คนถนัดขวา สมองซีกซ้ายจะควบคุมการทำงานส่วนใหญ่ สมองซีกขวาจะควบคุมการทำงานบางส่วน ในขณะที่คนถนัดซ้าย สมองซีกซ้ายจะควบคุมภาษาและทักษะการพูด หน้าที่อื่นๆจะกระจายไปอยู่ทั้งสองข้างของสมอง สมองซีกขวาจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการทำงานของร่างกาย อย่างไรก็ตาม อัตราการฟื้นตัวขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ เช่น ความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ การรักษา และอายุ เรื่องที่ 4 คนถนัดซ้ายมีประสาทสัมผัสทางการได้ยินที่แตกต่างออกไป งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า คนถนัดซ้ายอาจมีประสาทสัมผัสทางการได้ยินที่แตกต่างจากคนถนัดขวา ความแตกต่างนี้อาจเกี่ยวข้องกับวิธีการประมวลผลเสียงของสมอง สมองซีกซ้ายควบคุมด้านภาษาและการได้ยินในหูขวา สมองซีกขวาควบคุมด้านอารมณ์และการได้ยินในหูซ้าย คนถนัดซ้ายมักมีสมองซีกขวาที่ทำงานเด่นชัดกว่าสมองซีกซ้าย ส่งผลให้ประมวลผลเสียงช้าลง สมองซีกขวาประมวลผลเสียงช้ากว่าสมองซีกซ้าย ส่งผลให้คนถนัดซ้ายอาจใช้เวลานานกว่าเล็กน้อยในการประมวลผลเสียงที่ได้ยิน รับรู้เสียงได้ดีขึ้น การประมวลผลเสียงช้าลงอาจช่วยให้คนถนัดซ้ายสามารถวิเคราะห์เสียงได้ละเอียดขึ้น แยกแยะเสียงที่คล้ายคลึงกันได้ดีขึ้น คนถนัดซ้ายอาจแยกแยะเสียงที่คล้ายคลึงกันได้ดีกว่าคนถนัดขวา เรื่องที่ 5 เพิ่มความสามารถในการใช้แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ QWERTY แป้นพิมพ์ที่ใช้กันทั่วไปในคอมพิวเตอร์ แม้จะออกแบบมาเพื่อใช้งานทั่วไป แต่ก็มีประโยชน์สำหรับคนถนัดซ้ายมากกว่าที่คิด การออกแบบแป้นพิมพ์ QWERTY ช่วยให้คนถนัดซ้ายพิมพ์ได้ดีขึ้นและเร็วขึ้น จากการศึกษาพบว่า คนถนัดซ้ายสามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้มากกว่า 3,000 คำ โดยใช้มือซ้ายเท่านั้น ในขณะที่ใช้เวลามากขึ้นและสามารถพิมพ์ได้เพียง 300 คำ โดยใช้มือขวา สาเหตุหลักคือ แป้นพิมพ์ QWERTY วางตัวอักษรที่ใช้บ่อยไว้ทางด้านซ้ายของแป้นพิมพ์ ซึ่งช่วยให้คนถนัดซ้ายเข้าถึงตัวอักษรเหล่านี้ได้ง่าย อย่างไรก็ตาม ยังมีแป้นพิมพ์อื่นๆ ที่ออกแบบมาเพื่อคนถนัดซ้ายโดยเฉพาะ แป้นพิมพ์เหล่านี้วางตัวอักษรและแป้นพิเศษใหม่เพื่อให้คนถนัดซ้ายพิมพ์ได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เรื่องที่ 6 ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดี จากการศึกษาพบว่า สมองซ้ายและขวามีความสามารถในการคิดที่แตกต่างกัน ส่งผลต่อวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน คนสมองซ้ายหรือคนถนัดขวา มักมีแนวโน้มที่จะแก้ปัญหาที่กำหนดโดยการจดจ่อกับงานทีละส่วน แยกส่วนย่อยและจัดการทีละขั้นตอน ในขณะที่คนสมองขวาหรือคนถนัดซ้าย มักมองภาพรวมของงานทั้งหมด วิเคราะห์รูปแบบและความสัมพันธ์ จดจำภาพรวมและจัดการงานโดยรวม อย่างไรก็ตาม การทำงานหลายอย่างพร้อมกันนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดี ช่วยให้ประหยัดเวลา เหมาะกับงานที่ไม่ซับซ้อน ช่วยให้สมองได้ฝึกฝนและกระฉับกระเฉง และช่วยให้จัดการกับสถานการณ์ที่ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ข้อเสีย ประสิทธิภาพการทำงานอาจลดลง เกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย และเพิ่มความเครียด ความวิตกกังวล ดังนั้น การทำงานหลายอย่างพร้อมกันอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเสมอไป ขึ้นอยู่กับประเภทของงานและความถนัดของแต่ละบุคคล การทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดีเยี่ยมนั้นขึ้นอยู่กับการผสมผสานระหว่างความสามารถของสมองซ้ายและขวา เทคนิคการทำงาน และความเหมาะสมกับประเภทของงาน เรื่องที่ 7 คนถนัดซ้ายฉลาดกว่าคนถนัดขวา ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าคนถนัดซ้ายฉลาดกว่าคนถนัดขวาหรือไม่ ข้อมูลที่มีอยู่นั้นยังมีความขัดแย้งกันอยู่ บางงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนถนัดซ้ายมี IQ สูงกว่าคนถนัดขวา ตัวอย่างเช่น งานวิจัยของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดพบว่าเด็กอายุ 11 ปีที่ถนัดซ้ายมีคะแนน IQ เฉลี่ยสูงกว่าเด็กที่ถนัดขวา แต่งานวิจัยอื่นๆ กลับไม่พบความแตกต่างที่สำคัญในระดับ IQ ระหว่างคนถนัดซ้ายและคนถนัดขวา อย่างไรก็ตามยังมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าคนถนัดซ้ายมีทักษะบางอย่างที่แตกต่างจากคนถนัดขวา ตัวอย่างเช่น ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดเชิงตรรกะ ความสามารถในการแก้ปัญหา รวมไปถึงความสามารถในการมองภาพรวม เรื่องที่ 8 คนถนัดซ้ายส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย จากการศึกษาในปี 2008 พบว่าผู้ชายคิดเป็น 23% ของประชากรที่ถนัดซ้าย การศึกษานี้รวบรวมข้อมูลจากงานวิจัยประมาณ 144 ชิ้น มีผู้เข้าร่วมการศึกษารวมประมาณ 2 ล้านคน สาเหตุที่ผู้ชายถนัดซ้ายมากกว่าผู้หญิงนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด แต่มีทฤษฎีที่เป็นไปได้หลายประการ เช่น ฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอาจส่งผลต่อการพัฒนาสมอง และอาจเกี่ยวข้องกับการถนัดซ้าย พันธุกรรม ยีนบางตัวอาจเกี่ยวข้องกับการถนัดซ้าย สิ่งแวดล้อม ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมระหว่างตั้งครรภ์หรือช่วงแรกเกิดอาจส่งผลต่อการถนัดซ้าย อย่างไรก็ตาม ยังมีงานวิจัยอีกมากที่ต้องทำเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมผู้ชายถึงถนัดซ้ายมากกว่าผู้หญิง เรื่องที่ 9 การใช้มือซ้ายถือว่าหยาบคายในบางประเทศ การใช้มือซ้ายถูกมองว่าหยาบคายในบางประเทศและบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะหลายประเทศในตะวันออก ความถนัดซ้ายมักถูกตีตราว่าผิดธรรมชาติ ผิดปกติ และไม่เป็นที่ยอมรับ สาเหตุหลักมาจากค่านิยมและความเชื่อในอดีต เช่น ความเชื่อทางศาสนา ในบางศาสนา มือซ้ายถูกมองว่าไม่สะอาด เกี่ยวข้องกับสิ่งอัปมงคล และมักถูกใช้สำหรับงานสุขอนามัยส่วนบุคคล ความเชื่อทางไสยศาสตร์ ในบางวัฒนธรรม ผู้ถนัดซ้ายถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับปีศาจ โชคร้าย และความชั่วร้าย ปัจจุบันมุมมองต่อผู้ถนัดซ้ายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าความถนัดซ้ายเป็นเพียงความแตกต่างทางธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือแปลก อย่างไรก็ตาม ยังมีบางประเทศ บางวัฒนธรรม และบางกลุ่มคนที่ยังคงยึดค่านิยมเก่าๆนี้อยู่ เรื่องที่ 10 วันคนถนัดซ้ายสากล วันที่ 13 สิงหาคมของทุกปี ถูกกำหนดให้เป็นวันคนถนัดซ้ายสากล หรือ International Left-Handers Day เริ่มต้นครั้งแรกในปีคศ 1976 โดยองค์กร Left-Handers International ในสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์หลักของวันคนถนัดซ้ายสากลมีดังนี้ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความเท่าเทียมของคนถนัดซ้ายและคนถนัดขวา เชิดชูความพิเศษและความแตกต่างของคนถนัดซ้าย รณรงค์ให้สังคมตระหนักถึงอุปสรรคที่คนถนัดซ้ายต้องเผชิญในโลกที่ออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวา คนถนัดซ้ายมีเอกลักษณ์ทางสมอง ทักษะ และความสามารถพิเศษ พวกเขาเผชิญความท้าทายในโลกที่ออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวา แต่พวกเขาก็มีศักยภาพและประสบความสำเร็จได้ไม่แพ้ใคร และนี่คือ 10 เรื่องจริงของคนถนัดซ้ายที่คุณอาจไม่เคยรู้